สวัสดีครับ ผมไพศาลจิรานันตรัตน์นะครับ แห่งเพจ Zero Energy นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันก็คือว่าผมได้รับคำถามจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ บ้านของเขาเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว ใช้ไฟสามเฟส เขาถามผมว่าการที่ใช้ไฟสามเฟสเนี่ยนะครับ ค่าไฟจะถูกกว่าการใช้ไฟหนึ่งเฟสไหม วันนี้ผมมีรายละเอียดมาอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นะหน้านี้นะครับเป็นอัตราค่าไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งประเภทที่หนึ่งเนี่ยประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าเนี่ยแบ่งค่าไฟออกเป็นข้อย่อยสองข้อนะครับสำหรับอัตราปกติเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับเป็นสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน กับประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง คือคุณใช้ไฟมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับนะจากตารางเมื่อสักครู่คุณจะเห็นว่าค่าไฟฟ้าที่เขาคำนวณเนี่ยนะครับเขาคำนวณจากหน่วยไฟฟ้าที่คุณใช้ต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราค่าไฟของหนึ่งเฟสเท่ากับสามเฟสนี่คือคำตอบนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ไฟหนึ่งเฟสหรือสามเฟสคุณเสียค่าไฟเท่ากัน เพราะว่าเขาคำนวณจากหน่วยที่คุณใช้ต่อเดือนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการคำนวณค่าไฟแบบง่ายๆให้ดูนะครับ ค่าไฟประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะครับ สมมุติว่าค่าไฟเดือนกันยา หกห้า ถ้าคุณใช้ไฟไป ห้าร้อยห้า ห้าร้อยสิบห้า หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะครับ คุณจะเสียค่าไฟเท่าไหร่ มาดูตัวอย่างการคำนวณแบบง่ายๆเลยนะครับ นะจากตารางค่าไฟของการไฟฟ้าเนี่ยบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกคุณจะเสียค่าไฟที่ สาม บาท สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วยนะครับ สองร้อยห้าสิบ หน่วยต่อไปเสียอยู่ที่ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย แล้วก็ สี่ร้อย หน่วยขึ้นไปเนี่ยนะครับ ใช้ค่าไฟเสียค่าไฟอยู่ที่ สี่จุดสี่สองหนึ่งเจ็ด บาทต่อหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาตารางค่าไฟเรามาคำนวณเลย บอกว่าเอ๊ะเดือนนี้เราใช้ไฟไป ห้าร้อยสิบห้า หน่วยใช่ไหม ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแรกเนี่ยคุณเสียค่าไฟ สามจุดสองสี่แปดสี่ บาทต่อหน่วย ก็คูณเข้าไปก็ได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก บาท สองร้อยห้าสิบ หน่วยต่อไปก็คูณ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดสี่ห้า บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า หน่วยสุดท้ายก็คูณด้วย สี่จุ สี่สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็เท่ากับ นะครับ ก็ เท่ากับนะครับ ห้าร้อยแปดจุดห้าศูนย์ บาท รวมสามบรรทัดนี้แล้วเนี่ยนะครับ รวมเป็นค่าพลังงานไฟฟ้าเท่ากับ สองพันห้าสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง บาทนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ ค่าไฟคุณนอกจากคุณเสียค่าพลังงานแล้วเนี่ย คุณยังต้องเสียค่าบริการรายเดือนอีก สามสิบแปดจุดสองสอง บาทนะครับ ยังไม่จบนะ ยังมีค่า เอฟ ที อยู่นะ ซึ่งค่า เอฟ ที เนี่ย เดือนกันยานี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามสี่สาม บาทต่อหน่วย แต่ว่า คุณใช้ไฟไปกี่หน่วย คุณต้องเอาค่านี้มาคูณ ใช่ไหม เดือนนี้คุณใช้ไฟไป ห้าร้อยสิบห้า หน่วย ก็คูณ ศูนย์จุดเก้าสามสี่สาม เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาท แสดงว่าค่า เอฟ ที อย่างเดียว อย่างเดียวเนี่ย คุณต้องเสียไป สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาท นะ แล้วก็รวมค่าไฟทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ สองพันห้าสิบเอ็ด บวกค่าบริการ สามสิบแปด บวกค่า เอฟ ที สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รวมค่าไฟไป สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดห้าเก้า บาท ยังไม่จบ บวก แวต เข้าไปอีกนะครับ พอบวก แวต เข้าไปแล้วเนี่ย คุณเสียไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดห้าสี่ บาทนะ นี่เป็นค่าไฟที่คุณต้องเสียทั้งหมดในเดือนกันยายนนะครับ คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ การคำนวณค่าไฟเนี่ยไม่ยากเลย คำนวณตามขั้นตอนตามที่วิธีที่ผมยกตัวอย่างให้นี่แหละนะครับ คุณก็จะรู้แล้วว่าหลังจากที่คุณได้บิลค่าไฟมาเดือนตุลา คุณเอามาคำนวณค่าไฟได้ว่าค่าไฟที่คุณเสียเนี่ยเป็นค่าอะไรบ้างเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับ ค่าไฟหนึ่งเฟสเท่ากับสามเฟสนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งระบบไฟฟ้าสามเฟส เพราะว่าค่าติดตั้งมิเตอร์สามเฟสเนี่ยคุณจะเสียค่าบริการอะไรต่างๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ามิเตอร์หนึ่งเฟส นะ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆเรื่องไฟฟ้าและพลังงานนะ คุณหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้นะ การออกแบบระบบไฟฟ้าวิธีใหม่ ผมจะมีวิธี การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ให้ค่าไฟลดลงเป็นยังไงนะ ค่าไฟเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ค่า เอฟ ที ก็เพิ่มขึ้น หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณลดค่าไฟลงได้ คุณสามารถจะหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่เพจผมก็ได้นะครับ ที่ Zero Energy หรือที่ศูนย์หนังสือจุฬา หรือที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด หรือที่ หรือที่เว็บไซต์ Shopee นะครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องทางของผมที่ช่อง YouTube Zero Energy แล้วก็ที่เพจ Facebook Zero Energy ผมจะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้ให้คุณดูเป็นประจำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ